สอแสงทองการช่างสวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กันที่หมู่บ้าน Living Prime คลองสองนะครับ ซึ่งอยู่ฝั่งคลองหลวงนะครับ ต้องบอกว่ารังสิตคลองสองหรือคลองสามคลองสี่เนี่ยเขาจะมีสองฝั่งนะครับ จะมีฝั่ง นครนายกนะครับ กับฝั่งคลองหลวงนะครับเนาะ มีฝั่งลำลูกกาหรือเปล่านะครับ ถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกผมหน่อยนะฮะผมก็ทำทั่วกรุงเทพเลยนะครับ เราก็ไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ โครงการนี้ก็เป็นโครงการใหม่นะครับ ซึ่งเพิ่งก่อสร้างเองนะครับ ยังใหม่ๆอยู่เลย หลังที่ผมต่อเติมก็เป็นโซนด้านหน้าโครงการเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นท่อของโครงการนะครับ ซึ่งเขาก็ติดกล้องวงจรปิดไว้ตรงนี้เลยนะครับ ถ้าใครมาเอานี่ก็ อาจจะโดนจับได้เลยนะครับ แต่ว่าเหล็กกองนี้เป็นเหล็กของผมนะครับ ซึ่งเป็นของสอแสงทองการช่างครับ เราทำการผูกเหล็กกันอยู่นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าคานของเราเนี่ยคานขนาดใหญ่มากนะครับ ซึ่งหลังนี้เนี่ยเราใช้คานถึงถึงหกเส้นนะครับ ซึ่งเป็นแบบพิเศษนะครับที่เราออกแบบมานะครับ นะครับหกเส้นดูยังไงนะครับ อันนี้ครับหนึ่งสองสามข้างล่างก็สี่ห้าหกนะครับ ก็คือมีทั้งหมด อ่าแถวละสามนะครับ ทั้งหมดสองแถวก็คือหกนะครับ ส่วนคาน อ่าทั่วไปนะครับ ปกติเราก็จะใช้สี่เนาะใช้สี่นะครับ ส่วนมากหกก็จะเป็นพวกคานซอยอะไรประมาณนี้ครับ อันนี้คือความรู้นะ หน้าคานเราใหญ่มากดูครับ หน้าคานเราใหญ่มาก นะครับ อันนี้ใส่ปลอกเท่าไหร่ครับช่าง
คะ
อันนี้คานนี้ขนาดเท่าไหร่ครับ
อ่า
ต้องถามช่างบอยดีกว่า ช่างบอยมาแล้ว
ใช่ค่ะ
ช่างบอยปกติคานเราคานของผมนี่ก็คือสิบห้ายี่ห้าเทเสร็จ พอเทเสร็จจบสามสิบยี่ห้าอันนี้ช่างบอยทำใหญ่มากเลยนี่ขนาดเท่าไหร่ฮะ
อ่าเสร็จแล้วยี่สิบสามสิบครับ
เสร็จแล้วยี่สิบสามสิบอ่ะก็เท่ากันเท่ากัน เสร็จแล้วยี่สิบสามสิบเท่ากัน ใหญ่มากเนาะ โอ้โห นะครับ ก็คือ ปกติเนี่ยผมใช้สี่แบบนี้เนาะ พอแบบนั้นมันก็เลยไม่ค่อยคุ้นตานะครับสี่สี่ก็คืออันนี้นะฮะสี่ก็คืออันนี้หนึ่งสองสามสี่นะครับ อันนี้คือคานนะแต่ละชิ้นเนี่ยเราวัดมาหมดแล้วนะครับ จะสังเกตนะ อันนี้ก็คืออาจจะเป็นคานแนวขวางนะครับ อันนู้นคานแนวยาวนะครับ เราก็ทำการดัดนะครับทำการดัดแล้วก็ผูกคานนะครับ เราจะใช้ลวดเป็นตัวผูกนะครับ นะครับ ผูกมัดทีละจุดทีละจุด เพื่อนๆลองดูสิว่าเนี่ยปอก อันนี้เขาเรียกว่าปอกคาน อันนี้เขาเรียกว่าปอกคานนะครับ อ่า เป็นความรู้ ปอกคานเนี่ยมีทั้งสำเร็จรูปนะครับ แล้วก็ทั้งดัดเองนะครับ อันนี้คือแบบสำเร็จรูปนะครับ ซึ่งก็ มันจะเป็นแบบนี้เนี่ยที่เขาถืออยู่นะครับ เราต้องมามัดแต่ละจุดเลยนะหนึ่งสองสามเนี่ยข้างล่างสี่ห้าหกเนี่ย แล้วดูดิมัดปอกคานระยะปอกคานก็ผมก็เอาถี่นะ ผมไม่เอาไม่เอาห่างนะ ดังนั้นเนี่ย มัดกันทั้งวันนะครับ กว่าจะได้คานเส้นหนึ่งเนี่ย นะครับ อย่างคานอันเนี้ยมีทั้งหมดกี่กี่กี่ปอกละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกปอกหกหกสามสิบหกนะครับ ต้องมาทั้งหมดสามสิบหกจุดนะครับ แล้วเพื่อนๆดูสิคานนี่อันนี้ไม่ยาวนะ แล้วคานตัวยาวล่ะนี่ โอ้โห มันก็เป็นร้อยอ่ะ เป็นร้อยจุดอ่ะ นะครับ ก็ใช้เวลาพอสมควรเลยนะ นะครับ เราเน้นความแข็งแรงนะครับ รากฐานเราแข็งแรงนะครับ นี่สร้างตึกนี่สร้างตึกอาคารพาณิชย์ได้เลยช่างบอย
สร้างได้ครับ
<laughs> สเปคนี้เนาะ อันนี้คือคานตัวยาวของเรานะครับ นี่ดูยาวมากเพื่อนดูดิ นะครับ เนี่ยระยะห่างระหว่างเสาเนี่ยโดยประมาณนะครับ ด้วยสายตา สาม เมตรถึง สี่ เมตรนะครับ เพื่อนๆ สาม เมตรถึง สี่ เมตร ดูคานของผมดิ บวกกันนี่เกือบ สิบ เมตรนะ เอาไม่ถึงไม่ถึงขอโทษที ประมาณ แปด เมตรนะเพื่อนๆ โหยาวมากนะครับ อันนี้คือเหล็กเส้นนะ อันนี้เหล็กเส้นก็คือมีทั้งเหล็กคานนะครับ เหล็กคานจะเป็นเหล็กข้ออ้อยนะครับ อันนี้เหล็กเต็ม ครับ อันนี้คือเหล็กเต็ม เหล็กเต็มดูยังไง นี่ เห็นไหมเอ่ย เหล็กเต็มนะครับ เหล็กเต็ม อันนี้ถ้ามันถ้ามันเป็นป้อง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 เนี่ยเขาเรียกว่าเหล็กข้ออ้อยนะครับ เป็นความรู้ไป ถ้าเป็นหน้าเรียบนะครับ ก็เรียกเรียกเป็นเหล็ก อาร์ บี นะครับ หรือเหล็กหน้าเรียบนะครับ เหล็กหุนเนี่ย เหล็กหุนตันอะไรก็ว่าไปนะครับ เหล็กหุนตรงนี้นะครับ ใช้ขนาด เก้า มิล เหล็กคานนะครับ เหล็ก footing ใช้ขนาด สิบสอง มิล อันนี้เหล็ก เก้า มิลคือเหล็กพื้นนะครับ นะครับ อ่ะ โอเคต่อเลยเนาะ นี่ครับ ทรายกับหินมาพร้อมแล้วนะครับ โห น่าจะมีอย่างต่ำๆรวมกันสองอันนี้ก็น่าจะประมาณสักแปดคิวได้อยู่นะครับ เยอะมากนะครับ ประมาณหนึ่งรถหกล้อเนี่ย น่าจะสองคันนะครับ เยอะมากเลย เป็นภูเขาเลยนะครับ ซึ่งถามว่าทำไมเยอะขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูหลังบ้าน อ่า ระหว่างไปหลังบ้านนี่มาดู อันนี้ footing นะเพื่อน footing นี่ใหญ่มาเริ่มเทิมเลยนะครับ ก็คือ อันนี้ผมบอกนะครับ สเปคผม over spec นะครับ over spec มันดียังไงนะครับ over spec คือเราคำนวณเผื่อไว้เลยนะครับ ต้องบอกว่างานต่อเติมเนี่ย ถ้าคุณทำตรงสเปคเป๊ะๆเลยเนี่ยนะครับ ตามที่คำนวณเนี่ย มันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ เพราะว่าข้างล่างเนี่ยทางโครงการไม่รู้เขาถมดินยังไงนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่า อ่า ข้างล่างเนี่ยมันมีท่อ มันมีถังแซก มันมีอะไรต่างๆเนี่ย ดังนั้นการที่จะรับโหลดน้ำหนักเนี่ย เราควรที่จะเอาให้มันเกินๆไว้หน่อยนะสเปคเราให้มันเกินๆหน่อย เสียเงินเยอะนะครับ แต่จบนะครับ จบกว่า อันนี้คือตะกร้อนะครับ ที่เราจะ อ่าทำเป็น footing นะครับ หรือมันเรียกได้หมดอ่ะ เพื่อนๆดู อ่าทำมาถามว่าทำไมต้องเรียกเป็นตะกร้อเนี่ย อันนี้คือตะกร้อ พอดัดเสร็จมันจะเป็นอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าตะกร้อนะครับ เตะไม่ได้นะครับ เตะแล้วเจ็บขานะครับ อันนี้ <laughs> ไม่ใช่ลูกตะกร้อนะนะครับ มันเป็นคล้ายๆตะกร้อแหละเขาเรียกกันภาษาช่างนะครับ ก็มีสานบนนะครับ แล้วก็มีผูกข้างล่างนะครับ เพื่อให้ความแข็งแรงนะเพื่อนๆนะครับ อันเนี้ยผมเคยถ่ายคลิปไปแล้วนะครับ เนาะ ในบางคลิปก็จะมีแบบตอนกำลังใส่เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมพามา อันนี้ข้างตัวบ้านนะ อันนี้คือลงเสาเข็มเป็นหกเหลี่ยมนะเพื่อนๆ สังเกตดินไหมเยอะมากเลยดูสิ เกือบถึงหน้าต่างอ่ะ ดูสูงมากนะครับ อันนี้ก็เป็นเสาเข็มที่เราตัดหัวออกนะครับ ซึ่งถามว่าทำไมเราต้องตัด เนื่องจากนะครับเสาเข็มเนี่ยโผล่ขึ้นมา เราจะต้องตัดให้มันเสมอเพื่อหาระดับนะครับ ของพื้นที่เราจะทำ อ่ารถดินมาแล้วรถดินมาแล้วขอถ่ายวิดีโอแป๊บหนึ่งนะขอไม่เกินสามนาทีนะครับจะจบแล้วนะครับโอเคอันนี้คือรถขนดินนะครับที่จะมาขนพวกเศษเสาเข็มแล้วก็ขนดินที่เราขุดขึ้นมาออกนะครับถามว่าทำไมดินเยอะขนาดนี้เนื่องจาก footing เราลึกนะครับ เราทำการขุดนะครับหลุมแบบนี้นะครับเป็น footing นะครับ นะครับเพื่อที่จะเอาตะกร้อเมื่อกี้ที่เพื่อนๆเห็นนะครอบลงไปนะครับดังนั้นดินข้างล่างก็จะขึ้นมานะครับ เนาะ นี่ข้างหลังนี่ครับเละเทะหมดเลยนะครับผม ผนังพวกนี้เนี่ยเราทาสีให้หมดเลยนะเพื่อนเราทาสีให้หมดเลยเวลาจบออกมาสวยงามแน่นอนไม่ต้องห่วงนะ นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเข็มกลุ่มนะก็คือเข็มกลุ่มก็คือหลุมนึงอ่ะมันมีสามต้นนะครับอยู่กันเป็นกลุ่มอ่าอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อน ถามว่าทำไมเป็นกลุ่มเป็นก้อนล่ะเดี๋ยวเรา footing ครอบนะครับมันก็จะเป็นก้อนเดียวกัน นะครับเหมือนเอาสามนิ้วเนี่ยรวมรวมพลังแล้วก็ footing ครอบลงไปฟึบนะครับครอบลงไปฟึบ เสร็จมันก็จะเป็นเข็มหัวใหญ่หัวเข็มหัวโต นะครับซึ่งมันรับ load ได้ดีกว่านะครับ friction มันมากกว่า friction ภาษาอังกฤษแปลว่าแรงเสียดทานนะเพื่อนมันก็จะเกิดแรงเสียดทานมากกว่า พวกนี้อาศัยแรงเสียดทานข้อที่หนึ่งแล้วก็อาศัยการดูดนะครับจะสังเกตรูนี้นะรูอันนี้นะครับเป็นรูอากาศนะครับเวลาเขาขย่มเสร็จเนี่ยมันก็จะดูดอากาศนะครับฟุบติดกับดินเลยมันจะแน่นมากนะเพื่อน นะครับช่างถนอมเคยพูดไปแล้วนะครับในคลิปที่คุยกับช่างประสบการณ์ยี่สิบปีนะเพื่อนย้อนไปดูได้นะนะครับจะมีความรู้เกี่ยวกับการลงเสาเข็มหกเหลี่ยมนะเพื่อน อ่ะโอเคนะครับประมาณนี้นะครับอันนี้หลุมละสี่อันนี้หลุมละสามนะครับแล้วแต่เราออกแบบถ้าอยู่ปลายๆแล้วก็จะเอา เขาเรียกว่าเยอะหน่อยนะครับเพื่อความแข็งแรงอยู่กลางก็อ่ามันแข็งแรงอยู่แล้วนะครับหัวกระท้ายเราก็จะเอาเยอะหน่อยนะครับอันนี้อยู่ที่เทคนิคนะครับในการออกแบบนะอันนี้ ลงลึกไปหน่อยนะครับไม่ขอพูดนะครับ อ่ะต่อมานะครับผมเดี๋ยวเรามาดู footing ว่าใหญ่ไม่ใหญ่นะ เดี๋ยวจะให้ อ่าวานคนมาหยิบให้ดูหน่อยนะครับ <laughs> รบกวนใครดีโอ้โหอันนี้มาขนดินเหรอครับ
ครับผม
รบกวนหน่อยได้ไหม ช่วยยก footing ให้พี่หน่อยแป๊บหนึ่งเนี่ยอันนี้อันนี้ถือให้พี่หน่อยว่ามันใหญ่มันสูงไหม
นี่เหรอครับ
อันนี้นี่อันนี้อันนี้อันนี้ footing อันอันนั้นไม้แผ่นไม้ smart board อันนี้ก็เป็น อ่าเรารับเขารับจ้างนะครับขนดิน นะครับ โอ้โห สูงเลยเนาะไหนลองไปยืนยืนเท้าให้พี่ดูหน่อยได้ไหมว่าเลยหัวเข่าไหม นะครับโอ้โห ใหญ่เลยแหละขอบคุณมากครับ โอเคอันนี้ขนไปกี่รอบแล้วครับดิน
ไปสองรอบแล้ว
สองรอบแล้วเหรอเราปั้นเอาใช่ไหมเราปั้นเอาแล้วก็แบกขึ้นไปถูกไหม
ครับผม
หรือว่ามีรถ
จอบขุดใส่บุ้งกี่ครับ
อ๋อใส่บุ้งกี่แล้วยกเอาโอ้โห
ครับ
เยอะมากเลยเนาะ นะครับ โอเคครับขอบคุณมากนะครับ